สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่19นะครับวันนี้ก็ถือว่า หลายคนนะครับผ่านในช่วง ดาวตั้งแต่วันที่16ถึง17นะฮะคือดาวอาทิตย์เขาย้ายนะครับไปอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับผมก็เลยมีคลิปเรื่องของหลัง16พฤศจิกายนครับดวงอาทิตย์ตกน้ำเนี่ย ถึงเวลาเราต้องตัดอะไรบางอย่างนะครับ ตัดหรือเริ่มอะไรใหม่ๆนะฮะแต่เราก็ต้องดูว่า มันควรจะจบกับอะไรบางอย่างตัดอะไรบางสิ่งในคลิปนี้บอกหมดนะฮะ ตัดแล้วจะสบายตัดแล้วจะโล่งทิ้งแล้วจะ หัวโล่งสบายใจนะฮะ อันนี้แหละนะครับลองดูว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ผมก็ลงคลิปไว้ข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูเนาะ วันนี้มีเรื่องงามยามดีนะฮะเกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อนะก็ยังได้อีกวันนะฮะใครที่แบบจะทำสวยทำหล่อหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องความงามนะฮะอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวข้อง จริงๆนะช่วงนี้นะครับเผื่อบางคนอยากจะตัดผมตัดเล็บนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมใหม่อะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะเผื่อใครที่จะมีไอเดียในการทำเรื่องต่างๆเหล่านี้ฮะโอเคนะครับ เข้าร้านเสริมสวยเข้าร้านสปาทำศัลยกรรมต่างๆนะครับ พวกทำศัลยกรรมนี่ เขาทำกัน มันเจ็บเนาะ เคยดูคลิปนะฮะ ทำจมูกเนาะโอ้โหน่ากลัวนะฮะแบบ คือถ้าใครที่แบบ ทางนี้เลยก็คือบางทีบางคนเขาแบบมันทำแล้วมันเด่นทำแล้วมันดีขึ้นก็มีนะทำแล้วดวงดีขึ้นทำแล้วเงินเข้าทำแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราพูดถึงความเจ็บนี่ผมว่ามันน่าจะเจ็บนะเพื่อนๆเคยที่ทำ จมูกเจ็บไหมฮะผมน่าเจ็บอะเพราะว่าเห็น หลังจากที่ทำแล้วมันช้ำหมดเลยนะฮะเลยดู เจ็บแทนนะฮะโอเคนะฮะแต่บางทีมันสวยแล้วมันใช้ได้ยาวๆก็ว่าไปนะ โอเคครับก็เรื่องของฤกษ์งามยามดีนะฮะเผื่อถ้านัดคุณหมอทำศัลยกรรมแล้วถ้าต้องลงวันนี้ได้ก็โอเคนะฮะแล้วก็ เรื่องของ การใช้เสื้อผ้าหน้าผมใหม่นะฮะเรียกว่าบางคนซื้อเสื้อผ้ามานะฮะ บางคนครับเพื่อนๆครับซื้อเสื้อผ้ามือสองมา บางคนถามว่าใช้ได้ไหมเพราะมันใช้ไปแล้วใช้ได้ฮะก็เราไม่เคยใช้ไงฮะ ใครใช้ก็ใช้ไปสิครับ แต่เสื้อตัวนี้เราไม่เคยใช้มันเป็นมือหนึ่งของเรานะฮะเป็นมือสองของ ตลาดแต่เป็นมือหนึ่งของเรานะฮะเราจะมาใช้ใส่เสื้อผ้าตัว ใหม่ครั้งแรกของเรานะฮะมันเป็นเสื้อผ้าของใหม่ในตู้เรานะครับ นี่แหละนะฮะบางคน มันก็มีการลังเลมันใช่ไม่ใช่นะมือสองนะฮะไม่เอาสิครับเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งเพราะดวงเราเนี่ยฮะ ดังนั้นเราก็ใช้ได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็มาดูต่อมา เรื่องของเลขและสีมงคลนะครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลข0นะครับเริ่มที่0นะฮะ เลขต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็น พิเศษนะฮะคือเลข5นะครับ0 5 6 1นะฮะ เลขที่มักไม่ค่อยใช้นะฮะคือเลข3ครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือ สีส้มนะฮะ สีต่อมาคือสีฟ้านะครับสีสุดท้ายคือสีเทานะฮะ สีที่มักไม่ค่อยใช้คือสีชมพูนะฮะ อันนี้ไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะบางทีเป็นเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงาม underwear หรือจะเป็นเคสโทรศัพท์นะยางรัดผมบางคนก็ใช้กัน อะไรก็ตามที่เป็นสีเหล่านี้นะฮะบางคนก็ทำอาหารเนี่ยฮะผมเคยเล่าให้ฟังบางคนก็ทำเค้ก เขาเอาสีเป็นมงคล วันนี้สีแดงใช่ไหม ก็เป็นเค้กสตรอเบอรี่เลยนะครับเอาวางขายตึ้งนะครับเอามาโชว์หรือเป็น pre-order วันนี้มีเค้กสตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่นะครับเนี่ยแดงใช่ไหมก็ใช้นะฮะ สีส้มก็วันนี้มี เค้กส้มนะฮะพายส้มอะไรก็ว่าไปนะ โอเคนะครับแล้วก็ต่อมา เรื่องของเลขและสีแล้วก็ทิศทางนะครับซ้ายขวาวันนี้เลือกถ้าต้องเลือกซ้ายขวาให้เลือกขวานะฮะแล้วก็ ถ้าต้องเลือกบนล่างวันนี้ให้เลือกด้านล่างนะครับ ซ้ายขวาให้เลือกขวา บนล่างให้เลือกด้านล่างเอาไว้นะครับโอเค ต่อมานะครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า ดาวเขาย้ายไปแล้วนะฮะอย่างที่บอกเขาดาวที่เขาย้ายนะฮะ มันเป็นดาวแห่งความรุนแรงนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ บางทีจะบอกว่าเตรียมตัวคอยฟังข่าวความรุนแรง มันก็ไกลอยู่ไม่มีใครอยากได้ยินได้ฟังอยู่แล้วนะถูกไหมครับแต่เราว่ากันตามดาวตามดวงนะฮะ อารมณ์คนจะร้อนแรงขึ้น อารมณ์คนจะหงุดหงิดง่ายขึ้น การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญมันจะเข้ามาให้เราต้องตัดสินใจบ่อยขึ้น และแถมผมก็ต้องวงเล็บไว้ถ้าจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะเพราะมันจะ ระเบิดนะฮะเก็บเอาไว้นานคงระเบิดนะครับมันจะแรงนะครับ อารมณ์ก็ไม่ดี แถมไปตัดสินใจในช่วงที่อารมณ์ไม่ดีอีกนะฮะมันจะไม่ใช้สติแล้วก็ไม่ได้ใช้เหตุผลนะครับ โอกาสพลาดสูงมากนะฮะ ผมเคยเจอนะครับคนที่เขา เลิกกันนะฮะ แบบดีมาตลอดเลยนะ อยู่ๆอารมณ์ใครสักคนหนึ่งนะฮะที่เขาอารมณ์แรงนะก็ ระเบิดตุ้มออกไปนะฮะ ก็เรียกว่า ทำให้แล้วก็บอกเลิกนะครับ บอกเลิกปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เลิกเลยนะฮะ ไม่ใช่เขาไม่รักเขาก็ยังรักอยู่นะ แต่บางทีบุคคลบางคนได้ยินคำว่าเลิกไม่ได้นะฮะได้ยินคำว่าเลิกปุ๊บ ไปเลยนะฮะคำเดียวจบเลยก็มีนะฮะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจากันแล้วนะฮะแล้วก็ คือมันต้องมีสตินะครับ แต่บางคู่นี่เขา บอกเลิกกันทุกวันก็มีนะเพื่อนมีไหมเพื่อนกับแฟนเคยแบบ ทะเลาะกันทีไรบอกเลิกทุกทีอะไรเงี้ยแต่ก็ยังรักกันดีอยู่ก็ยังอยู่กันมาอะไรก็มีนะฮะ แล้วแต่บ้านแล้วแต่คนนะครับแต่นี่แหละช่วงนี้แหละ ที่มันจะก่อให้เกิดการตัดสินใจ รุนแรงครั้งสำคัญเนื่องจากคำพูดและวาจา นะครับจากนี้ไปนะฮะนี่แหละต้องระวังนะครับ อังคารกับอาทิตย์นะมันเป็นดาวแห่งความแรงอยู่ในเรือนมรณะ มันยิ่งแรงไปใหญ่เลยนะครับอุบัติเหตุมันจะบ่อยขึ้น ไม่มิจฉาชีพ จะเข้ามาบ่อยขึ้นและอย่างครับเพื่อนๆครับดาวคู่นี้พอเจอตำแหน่งมรณะที่ไร เราจะเห็นได้อย่างนึงคือมันกำลังจะจบกับความสัมพันธ์ กับใครบางคนนะฮะไม่ใช่ต้องแฟนอย่างเดียวนะความสัมพันธ์บางทีนึกถึงแฟนไม่ใช่ฮะบางทีเป็นเพื่อนก็ได้ บางทีเป็นญาติพี่น้องก็ได้ บางทีเป็น หัวหน้าลูกน้องก็ได้ หรือเรากับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะฮะมันแล้วแต่ว่า มันมีเหตุให้จบความสัมพันธ์กับใครบางคนได้ง่ายขึ้นนะฮะก็เลยต้องเตือนไว้นะครับว่าช่วงนี้ระมัดระวังดีๆนะ คำพูดคำจามันก่อให้เกิดความรุนแรงได้นะหรือการกระทำต่างๆนะฮะบางทีไม่ใช่คำพูดนะบางทีการกระทำนะฮะ มีการคดโกงกันก็เลยต้องแยกทาง หรือแยกจากและอีกอย่างหนึ่ง ความลับเปิดเผยนะฮะใครที่มีชั้นความลับ ตื้นกลางลึก ระวังนะฮะ กลางๆลึกๆมันจะออกมาได้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะฮะไอ้ตื้นๆบางทีไม่มีอะไรแต่ว่า ความลับชั้นกลางความลับชั้นลึกนะฮะนี่แหละถ้าหลุดออกมาบางคนไม่ได้เลยห้ามหลุดออกมาเลยอะไรเงี้ยคือต้องระวังกันอีกนะครับ นี่คือสถานการณ์ต่างๆที่ ดาวมันอาจจะส่งผลให้เกิดเรื่องเหล่านี้บ่อยขึ้น ถ้าใครมีสติดีๆโอเคมันจะควบคุมตัวเองควบคุมวาจาหรือควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ถ้าใครที่ช่วงนี้ ชีวิตแบบหลงๆลืมๆเบอร์งงๆกงๆบางทีมันก็หลุดพูดหรือหลุดทำอะไรไปนะฮะแล้วมันก็ความลับเปิดเผยก็มีนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันเนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะทำคลิปเรื่องหนึ่งเรื่องของ ฮวงจุ้ยนะฮะของสถานการณ์บ้านเมือง ในช่วงนี้นะฮะเป็นฮวงจุ้ยนะไม่ใช่เป็นเรื่องสถานการณ์การเมืองในพวกนี้นะฮะ ว่าฮวงจุ้ยแบบไหนที่มัน กำลังจะ drop หรือแย่ลงนะฮะ คือลักษณะบ้านอาคาร ลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะซึ่งพอเรา ดูดาวดูทิศดูทางดูยุคนะฮะโอ้โหเห็น บ้านหรือที่อยู่อาศัยบางแบบนะฮะที่ มันดิ่งลงไปอีกหลายปีเลยนะครับบางทีดิ่งลงไปอาจจะดิ่งลงไปแบบแทบจะ แบบตลอดกาลเลยก็มีนะฮะเดี๋ยวจะทำเรื่องนี้ให้ฟังนะฮะไม่แน่ใจลง อาจจะทำแล้วไม่ใช่ที่เรียกว่าคลิปนี้ลงเสร็จ อาจจะทำเสร็จแล้วแล้วจะเอามาลงตอนไหนก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้ที่ฟังคลิปนี้ผมยังไม่ได้ทำนะฮะโอเค ผมมีคลิปเยอะนะเพื่อนรู้ช่องเราคลิปเยอะไหมเยอะนะ มันมีอะไรประเด็นอะไรหลายอย่างนะฮะที่เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะฮะบางทีมันเป็นเรื่องงานบางทีเป็นเรื่องเงินที่เรื่องของความรักบางทีเป็นเรื่องของธุรกิจธุรกรรมนะฮะบางทีเป็นเรื่องของการปรับจูนฮวงจุ้ยหรือปรับจูนความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวของเราให้มันดีขึ้นคือโลกเรามันมีปัญหาเยอะ และดวงชะตามันเป็นเหมือนกับแว่นขยายส่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในทุกมุมทั้งที่เราเห็นและเราไม่เห็นนะฮะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าผมก็เลยส่องไปทั่วหมดเลยก็เราก็เลยหยิบเอา ปัญหาต่างๆเอามาทำเป็นคอนเทนต์ดวงเผื่อเพื่อนๆกำลังประสบสิ่งนี้อยู่เอาไปใช้นะถ้าไม่ได้ประสบโอเคฟังไว้เฉยๆผ่านๆก็ได้หรือไม่ฟังก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเรื่องนี้ลง อีก3เดือน5เดือนปีหนึ่งก็กลับมาฟังเรื่องนี้ได้นะฮะนี่ครับผมก็พยายาม ทำคอนเทนต์ที่เป็นปัญหาแล้วเอาไปแก้แล้วเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อเพื่อนๆและตนคนรอบข้างให้มากที่สุดนะฮะ โอเคครับไปแล้วขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เจอกัน ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทั้งคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ครับเอาตามสะดวกฮะแชร์ไม่แชร์ไม่ซีเรียสเลยครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา เป็น member นะครับมาเป็นสมาชิกครับวันนี้ขอบคุณอย่างที่สุดฮะขอบคุณที่ support ช่องนะฮะ โชคดีครับดูดวงสองราศีฮะ ชาวราศีกรกฎครับสิงห์กันนะฮะในที่กรกฎนะครับเพื่อนๆครับใน วันนี้นะฮะคนกรกฎมีดวง สะสางนะครับเป็นวันที่สะสาง งานเก่าๆค้างคางานที่คาดไม่ถึงแล้วโผล่เข้ามาหรืองานที่ต้องทำอยู่ปัจจุบันนะฮะ และแถมเผื่อจะได้ หน้าที่รับผิดชอบนะครับใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะบางทีคนวานให้ช่วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆ ชาวกรกฎก็จะดูยุ่งๆเยอะๆหน่อยในภารกิจที่ ต้องลงมือนะครับมันมีข้อดีอย่างคนกรกฎคือช่วงนี้ไหวพริบดีแก้ปัญหาเก่งแล้วก็ การจัดการงานเชิงรุกดีแปลว่าประสิทธิภาพการทำงาน หรือผลลัพธ์ของงานที่เราทำเนี่ยถือว่าน่าพอใจนะครับทั้งหลายทั้งปวงเลยนะแล้วก็ ประการต่อมาครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางระยะสั้นก็เด่นนะฮะเผื่อต้องมีเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหนทำอะไรก็ตามเป็นพิเศษนะครับก็ถือว่าจังหวะดาวมันดีแล้วก็ช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายจะ วนเวียนอยู่กับครอบครัว หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเป็นพิเศษนะฮะ มันดีตรงที่เราพอจะหมุนช็อปใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เพื่อนๆก็ ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะบางทีอะไรที่เราไม่คาดคิดคาดฝันมันโผล่เข้ามา ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายปรับฉับพลัน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะครับโอ้โห มารัวๆกันนะ ก็เหนื่อยกันนะใครเป็นกรกฎนะครับเป็นปูนะครับปูนี่สัญลักษณ์เป็นแม่ปูเวลาวางไข่ไข่มันเต็มท้องแล้วมันก็เดินไปไหนมาไหนด้วยกันเขาเลยมองว่าไข่ที่เดินเต็มท้องนี่มันหมายถึงงาน หรือความรับผิดชอบที่เราต้องทำนะฮะมันจะเกาะไปด้วยนะฮะ ไปอยู่ที่ไหนนั่งกินข้าวบางทียังนึกถึงการทำงานเลยนะฮะบางทีวันหยุดหรือว่าบางทีดูหนังยังมีแวบเรื่องงานมาเฉยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นครับช่วงนี้เรื่องงานกับเงินมันสัมพันธ์กัน เราพอจะหมุนช็อปใช้ได้มีโอกาสได้เงินพิเศษหรืออย่างน้อยมีโอกาสที่จะหมุนเงินขายค้าขายขายดี แสดงว่างานกับเงิน จะยุ่งๆเยอะๆในช่วงแรกหน่อยแล้วก็สุดท้ายแก้ปัญหาได้นะฮะระวังบริวารใช้งานยากหน่อย แล้วก็ความรักคนโสดวันนี้วันดีครับแบบโสดคุยกับใครเพื่อนรู้ไหมว่า คนเขารู้สึกดีกับเรานะฮะคนเขาชอบนะเพื่อนจะ คุยนะครับคือโสดนะฮะ แล้วคุยอยากให้สนิทขึ้นเกินมากกว่าเดิมก็รีบคุยนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้ดวงเสริมกันนะ มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะมีอะไรก็ พอพึ่งพาใส่ได้นะฮะช่วงนี้ดาวความรักก็ถือว่าน่าพอใจ แล้วก็สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะท่านที่ไว้สวครับ อาการวิงเวียนศีรษะนะฮะแล้วก็กรดไหลย้อนช่วงนี้ save ร่างกายนิดนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ค้าขายครับช่วงนี้พยายามจัดโปรโมชั่นเล็กๆก็ดีนะครับแล้วก็เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดวงเสริมครับทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษแล้วก็ เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าอย่าลืมครับคิดอะไรไม่ออกให้ใช้สีมงคลไว้ก่อนนะครับ ใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมอย่าลืมสุขภาพร่างกาย ระวังอาหารและอากาศจะทำให้ป่วยนะครับต่อมาชาวราศีสิงห์ ภารกิจงานเดินหน้า แก้ปัญหาได้อะไรที่แบบกังวลไม่สบายใจอะไรที่แบบเราเครียดนะฮะหรือว่าบางทีเราอาจจะตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษช่วงนี้โอเคนะฮะเรื่องทั้งหลายแหล่ที่เราตั้งใจทำนั้นสำเร็จนะครับใกล้สบายใจตรงที่ ผลงานการเงินการหมุนเงินการแก้ปัญหา การเดินทางหรือบางทีเรามีหน้าที่ความรับผิดชอบ จะเก่าจะใหม่ก็ตามนะครับดวงถือว่าน่าพอใจนะฮะ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับมีโอกาส ข้อดีอย่างนะฮะคนราศีสิงห์ช่วงนี้อึดถึกทนโอ้โหแจ๋วเลย พอจะทำอะไรก็ตามครับในระยะนี้ มันจะมีก๊อกสองนะฮะอุปสรรคอยู่ๆเอาเรามีลูกฮึดเฉยเลยนะฮะก็แก้ได้ครับฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าถ้าพยายาม รีบเร่งเคลียร์ปัญหาเก่าๆให้เสร็จเร็วไวมันจะดีเพราะว่าเดี๋ยวปัญหาใหม่มันจะเข้ามาเราจะได้ไม่ต้องมา ดินพอกหางหมูนะฮะงานไม่ต้องทับถมกันเยอะนะครับฉะนั้นผมเน้นเรื่องของความไวนิดนึงนะฮะในช่วงนี้ แล้วก็ประการต่อมาเรื่องความรักนะครับ คนโสดโอ้ว่าดีช่วงนี้ว่าไปมันเรื่องดีๆนะ คนโสดหรือคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่นพึ่งพาอาศัยไว้วางได้ช่วยหรืออย่างน้อยมีอะไรปรึกษาหรือ แก้ไขปัญหาให้แก่กันและกันได้นะฮะ ดาวมันดีกว่าช่วงก่อนๆแล้วช่วงนี้พยายามคุยให้เริ่มสนิทขึ้นเทละนิดเทละหน่อยก็ดีนะฮะไม่ใช่คุยไปเรื่อยครับคุยแบบ หวังผลนะฮะโอเคนะ แล้วก็ประการต่อมาครับ มันมีดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะช่วงนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะไม่ค่อยสบายสบายตัวในวัยสวครับ อาหารทำให้ป่วยได้นะครับ ท้องผูกท้องเสีย หรือมีปัญหาเรื่องของอาหารการกินฮะทำให้ป่วยได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับ ระยะนี้นะอันนี้ผมเตือนอย่างครับถ้าเป็นไม่ได้เพื่อนๆเตรียมตัวนะครับถ้าเรา กำลังทำอะไรพิเศษนะครับช่วงนี้หาคนมาช่วยได้นะฮะหรือเรามีโปรแกรมโปรเจกต์อะไรที่เรากำลังปั้นอยากให้มันสิ่งนี้มันคาดหวังให้มันสำเร็จจริงๆนะฮะ พยายามหาคนมาช่วยหรือพยายามเน้นๆเนื้อๆนะฮะอย่าประมาทนะครับโอเคนะฮะใครค้าขายมีกำไรพิเศษนะครับหรืออย่างน้อยมีลูกค้าเก่าๆกลับมาให้ชื่นใจนะฮะ ความรักคนโสดวันนี้วันดีครับ โสดแบบชอบใครคุยเลย คุยค่อยๆคุยไปกันนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและ5ดาวความรักในช่วงนี้ก็เด่นนะครับ มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาแก่กันและกันได้ดาวความรักก็ถือว่าน่าพอใจ มีอะไรยังพอพึ่งพาไหว้วานให้ช่วยสำเร็จนะครับ สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดนะฮะทันทีวัยสวก็ระวังอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหารนะครับ ท้องผูกท้องเสียนะฮะหรือว่าคลื่นไส้ได้ฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษนะครับต่อมา เรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนี่ดี ดวงช่วงนี้ดวงมันเสริมนะฮะมีเรื่องดีๆชื่นใจหรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราสบายใจลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ทำให้เรายิ้มได้นะฮะเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีงวยให้เด่นไปหน้า เน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะครับต่อมาครับชาวราศีกันย์ ภารกิจงานเด่นครับเคลียร์แก้ลงไปลุยคุยจัดการเลยนะฮะ จังหวะดาวไม่เสียจากนั้นเผื่อเพื่อนๆมีไอเดีย อยากลงมือทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษทำได้ ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งการเงินทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองไม่ว่าจะทำเรื่องกู้ยืมหรือ ทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะฮะช่วงนี้ถือว่าเด่นนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเรานะครับมีเรื่องกังวลหรือไม่สบายใจนะฮะเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ให้รู้ว่าเดี๋ยวสุดท้ายจะมีตัวช่วยเข้ามา ให้รู้ว่าการจัดการกับปัญหาต่างๆโดยรวมนะฮะเดี๋ยวมีทางออกเสมอผมขีดเส้นคำว่าทางออกเสมอนะครับ ดังนั้นงานไม่ต้องกังวลครับเคลียร์แก้ลงมือได้ ริเริ่มสิ่งใหม่ๆได้มีคำสั่งอะไรด่วนๆเข้ามาสามารถเคลียร์ได้แต่ระวังเรื่องอารมณ์ ช่วงนี้บางทีมีคนยั่วยุอารมณ์ทำให้เราอารมณ์เสียเดินทางเพื่อนๆเผื่อเวลานะ ผมดูว่าเดินทางมีปัญหานะตอนเช้า ตื่นมาก็ไปก่อนเวลานิดนึงนะฮะหรือว่าตอนเย็นจะกลับบ้านก็ไปก่อนเวลานิดนึงนะฮะ แต่ไปก่อนคือมันต้องตรงเวลาเลิกงานนะไม่ใช่แบบเลิกงานบ่ายสาม ให้ไปก่อนเวลาสักบ่ายสองครึ่งออกแล้วฮะอันนั้นไม่ได้นะโอเคครับต่อมา เรื่องของคนเข้าใจผิดนะฮะช่วงนี้ระวังเรื่องการคนเข้าใจผิดบางทีคุยแล้วเข้าใจคนละอย่างกันฉะนั้นต้องให้ชัดเจนในการคุยนะครับหรือตกลงอะไรก็ตามนะครับ และประการต่อมาครับ ระยะนี้เรื่องของการเงินนะฮะมันมีดวงเกี่ยวกับการได้ซื้อของถูกใจหรือหมุนเงินได้พอจะแก้ปัญหาเรื่องการเงินในท้ายที่สุดได้ไปอย่างดี โอเคนะครับ มุมดาวต่อมานะครับระยะนี้นะเผื่อเพื่อนๆมี ความคิดนะครับอยากจะขยับขยายทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ ผมดูว่า ลองดูนะเผื่อท่านที่ค้าขายนะครับอยากจะลองเอาสินค้าใหม่ๆเข้ามาอยากจะลองหาตลาดใหม่ๆเพิ่มอะไรเงี้ยคือลองขยับขยายส่วนตัวบ้างก็ดีนะฮะความรักคนโสดวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เหมาะกับการคุย มีอะไรคุยช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วฮะดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะครับดวงแฟนยังพอช่วยเหลือได้บ้างแหละ แต่ช่วยเท่าที่เขาถนัดนะฮะเรื่องที่เขาไม่ถนัดไปขอให้ช่วยบางทีเราก็เหนื่อยใจแทนไม่เป็นไรช่วงนี้เราก็ เลือกคนช่วยให้ตรงกับงานที่เขาถนัดแล้วกันนะครับมันจะช่วยได้เยอะมากเราไม่ต้องคาดหวัง ว่าเขาจะทำได้ไม่ได้ ข้อต่อมาครับ เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้ท่านเยาวสวครับอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหารนะฮะแต่อย่าลืมครับเรื่องของความรักนะครับใครที่แบบมีคู่แฟนแล้ว ช่วงนี้พยายาม ไหว้วานหรือให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญพอได้อยู่นะใช้งานบ่อยๆได้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงข้อดีอย่างนะฮะคือถ้าป่วยไม่สบายอยู่จะดีขึ้นนะฮะแต่ว่าช่วงนี้พอจะพึ่งพาหรือพอจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มหรือจะเต็มได้ ช่วงนี้ระยะนี้นะครับภูมิดาว พยายามทำอะไรเผื่อเวลา ข้อดีคือเจรจาเด่นใช้ปากให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ระยะนี้บางทีต้องระวังอย่างนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอาจจะมีเรื่อง เหนื่อยใจร้อนใจให้เราช่วยนะฮะคอยสังเกตดีๆเราจะได้ช่วยทันเวลาครับจบครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับมีความสุขมากนะฮะเป็นกำลังใจทุกท่านนะสวัสดีครับ